มาเลยจ้า ล่าสุดน้องเบียร์เขาโพสต์ใน Facebook เนาะบอกว่า โอเค วงการกดหัวใจสั่นสะเทือนสุดๆไปเลยจ้ะ เบียร์ถามหน่อยนะ ว่าเวลามีผู้ชายมากดหัวใจให้ โดยเฉพาะเวลาเราแต่งตัวเซ็กซี่ใส่บิกินี่หรือใดๆ ยิ่งถ้าผู้ชายมีแฟนแล้ว หรือมีลูกมีเมียแล้ว ถามจริงๆว่าต้องรู้สึกยังไง เราเป็นผู้หญิงเตาะไม่เตาะ เราดูออกอยู่แล้ว เอาแบบไม่โลกสวย แล้วยิ่งถ้าเราไม่เคยไปทักเขาก่อน เขาเป็นฝ่ายทักมาก่อนตลอดอย่างนี้ จะรู้สึกยังไงลี บางคนเอาเรื่องงานมาอ้าง สุดท้ายก็ไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้นจริง วิแรงอยู่นะ อ๋อ โพสต์แชทก่อนหน้านี้ เบียร์ก็ไม่ทันได้เอ่ยนะ ว่าพูดถึงใคร คำว่าน่ารักมาก นี่คนส่งมาให้เยอะ ใครจะร้อนอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ ให้เขาโปรเทคตัวเองไปให้พอ ก็ดีเหมือนกัน พอผู้ชายแบบนี้น่ารำคาญมากๆ ถ้าไม่มีธุระอะไรจริงจัง ไม่ต้องทักมาหรอก พี่น้องก็ไม่ใช่ บางคนมากดใจมาชม สักพักผู้หญิงหรือแฟนหรือเมียมาส่องตามอีก ทั้งๆที่เราก็อยู่เฉยๆ เล่นโซเชียลของตัวเอง ผู้ชายทักมาหา สักพักเมียทั้งตามมา มาโบย มาโวยวายใส่อีก ใครไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวมา ก็ไม่ได้หมายถึงคุณ มันแค่นั้นแหละ ก็จบนะจ๊ะ แรงๆไปเลย